Honda HR-v eHEV ตัว RS ท็อปสุดหลังคาแก้ว คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ไมล์แค่ 60,000 กิโล สภาพสวยอย่างกับป้ายแดงนะพี่นะ รถสวยพร้อมใช้ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม มีตำหนิแค่จุดเดียวเท่านั้น วันนี้ผมจะพาพี่รับชม เหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองครับ เห็นไหม ไฟท้ายแบบ light guiding สวยๆเลย สภาพแบบสวยมากนะครับ ไมล์60,000 ไมล์น้อยมาก พามาชมเหมือนรับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองครับ ใครสามารถจองออนไลน์ได้บอกเลยว่าดูคลิปนี้จบ พี่ตัดสินใจจองออนไลน์ได้แน่นอนนะฮะฟังก์ชันครบพร้อมกับของแถมเพียบ มาพร้อมกับเรทดอกเบี้ยพิเศษ ถ้าสนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ 2 เกรด A นะฮะวันนี้นะครับนำตัว HRV นะครับตัวไฮบริดนะ eHEV RS ครับพี่เครื่องยนต์1,500ครับมานำเสนอเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดครับเครื่องยนต์บวกกับระบบไฟฟ้ารถพร้อมใช้สวยมากๆสีเทาดำแบบนี้ครับนะฮะใครที่มองหานะฮะเพิ่งเข้าใหม่มาสดๆร้อนๆเลขไมล์คันนี้แค่ 60,000 กิโลเท่านั้น และรถสภาพดีจริงนะครับน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะนี่สวยมากนะฮะโฉมนี้เรามีอยู่ประมาณ 3-4 คัน มีสีขาวคันหนึ่งนะ แล้วก็มีสีเทาดำคันนี้เพิ่งเข้ามาพี่ไมล์60,000 สภาพสวย ราคาดี ราคาหายจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะครับ ได้เป็น HRV และตัวท็อปสุดมีโลโก้ RS ชัดเจน เซ็นเซอร์มีให้รอบคันครับ ไฟหน้าไฟท้ายเดิมทั้งคันฮะสวยมากนะครับพี่ท่านใดที่มองหาอยู่คันนี้ได้ซันรูฟหลังคาแก้วมาให้ครบเซตนะครับ ใครอยากได้ตัวนี้ไปใช้งานรีบติดต่อหาผมนะครับ วันนี้เอามาให้พี่ได้รับชมเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองแล้วนะครับ ซื้อรถกับผมนะฮะมีการตรวจเช็คนะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับ กับศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์เห็นไหมฮะ ไทยพัฒน์ของเพชรยนต์เองนะครับ ตรวจให้ฟรีนะครับ ตรวจเช็คฟรีไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่นะครับ เช็คให้หมดนะฮะยางถ้าต่ำปี 22 ผมเปลี่ยนให้นะ แล้วก็แบตเตอรี่ถ้าเกิน 2 ปี ผมเปลี่ยนให้ แต่ถ้า CC ไม่ถึง ผมก็เปลี่ยนให้เช่นกัน แต่ถ้ายังใช้งานได้อยู่ผมรับประกันให้ทั้งหมด 3 เดือนนะครับตัวนี้warranty ศูนย์ก็ยังเหลืออยู่ครบ ที่ท่านใดที่อยากได้รถไว้ใช้งานสักคันนะฮะติดต่อหาผมได้โดยตรงเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปี ผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับ มา เพื่อไม่ให้การเสียเวลาขอนะฮะ แจ้งแคมเปญก่อนละกัน ตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.29 2.39%เท่านั้น สูงสุด 7 ปีอยู่ที่ 0.89 และที่สำคัญคันนี้ได้เรทฟรีดาวน์ด้วย แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ที่ท่านใดนะครับ เครดิตดีไม่มีเครดิตก็สามารถได้ดอกเบี้ยนี้เหมือนกันนะ แค่ติดต่อมาหาผมนะฮะรับรองว่าการบริการเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นผมมีตรวจเช็ครถกับศูนย์บริการไทยพัฒน์ให้นะครับนี่ไทยพัฒน์ของเพชรยนต์เองนะฮะตรวจให้ฟรีนะฮะช่วงลงช่วงล่างครับยางเยิงนะฮะเปลี่ยนให้หมดเลย ที่ท่านใดที่อยากได้รถใช้งานสักคันและได้ความคุ้มค่า บริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมไม่เคยโดน complain มารีบติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 หรือ add ไลน์ parnpi 1992 ครับ เดี๋ยวผมนำเสนอและส่งรูปรายละเอียดให้ดูรอบคันพร้อมกับรับแคมเปญเด็ดๆครับ ในคลิปนี้เท่านั้นติดต่อหาผมเท่านั้นที่จะได้แคมเปญอย่างดีเลยนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะฮะขอนะครับ นำรถคันนี้นะครับมานำเสนอให้พี่นะครับ Honda HR-V นะครับ 1.8 eHEV ตัว RS ขออภัย 1.5 eHEV ตัว RS ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดหลังคาแก้วมีมาให้ คันนี้เลขไมล์แค่ 60,000 ครับ ราคาขาย 869,000 บาท ย้ำครับ 869,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 เท่านั้นนะ พี่ได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้านะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ครับ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับ เป็นตัว LED มาให้แล้วนะฮะสวยพร้อมใช้นะครับ LED สวยพร้อมใช้เลยนะครับ มีในเรื่องของไฟตัดหมอกที่เป็น LED มาให้เช่นเดียวกัน ตกแต่งโลโก้ RS มาให้ครบเซตแล้วนะฮะมีในเรื่องของรูรังผึ้งระบายความร้อนใหญ่ๆ ตรงนี้จะเป็นโครเมียม บ่งบอกถึงความพรีเมียมเล็กน้อยนะฮะ พรีเมียมมากนะครับไม่ใช่เล็กน้อยเลยแหละพรีเมียมมากๆ โลโก้ตัว H ครับ มีในเรื่องของตัว เขาเรียกว่าเส้นสายที่เป็นสีฟ้าด้านในมีมาให้ครบนะครับขีดตัวขีดเนี่ยเหมือนตัวหยักๆตรงนี้สีแดงฮะด้านล่างทำให้ได้อารมณ์ในเรื่องของทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น จุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ครับ ไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถครับสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กได้เป็นสีเทาดำนะยางเนี่ยได้ยางปี 23ที่ได้ยางนี้ไปใช้งานครับเป็นยาง Bridgestone ด้วยยางแบรนด์หลักเลยนะในประเทศไทยนะฮะได้ดิสเบรก4ล้อ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ท็อปสุดเลยนะฮะมีกันรอยด้านล่างมาให้แล้วนะฮะพร้อมกับคิ้วโครเมียมด้านล่างให้ครบนะครับมีในเรื่องของกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ Honda Lane Watch คันนี้มีให้ครบนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกไม่แตกไม่ร้าวบนหลังคาครับเป็นจอแก้วนะหลังคาแก้วสีดำเลยนะครับสวยพร้อมใช้นะครับสวยพร้อมใช้นะครับมีในเรื่องของกันสาดมาให้แล้วนี่สวยมากนะครับมือเปิดประตูเป็น keyless คู่หน้าครับและเป็นสีเดียวกับตัวรถนะมือเปิดด้านหลังจะอยู่เหนือด้านบนมานิดนึงนะครับในเรื่องกระจกด้านข้างฮะตัวนี้นะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับมีโลโก้ตัว H ชัดเจนนะครับสวยมากนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้มีบุบเล็กน้อยตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเดี๋ยวจัดการให้ล้อแม็กครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้านะครับ บนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin ครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์ฮะไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้ครบครับที่ปัดน้ำฝนมีมาให้แบบนี้ ไฟท้ายเป็น Full LED ครับ Light Guiding เลยนะ เวลาสตาร์ทนะฮะไฟสีแดงเนี่ยมันจะคาดจากซ้ายมาขวาแบบนี้ มีโลโก้ตัว H ที่อยู่ตรงกลางครับ นี่คือโลโก้ Honda นะครับ HRV ครับ RS eHEV อยู่ครบเลยนะฮะเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มาถึง 2 จุด ไฟทับทิมด้านล่างให้มา 2 จุดพร้อมกับโครเมียมยาวจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับเปิดฝาท้ายเนี่ยก็เปิดง่ายๆนะฮะเป็นไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะครับเปิดขึ้นง่าย ๆเลยนะครับพอเปิดแล้วก็จะมีในเรื่องของโช้คอัพฝากระโปรงนะครับมีในเรื่องของที่บังกลิ่นม่านต่างๆให้นะครับเราสามารถปลดออกแล้วเอาลงไว้ด้านล่างได้นะครับตัวนี้พร้อมใช้นะครับ ในเรื่องของภายในนะฮะฝ้าเพดานเห็นไหมจอแก้วนะฮะเป็นจอแก้วสวยจริงนะฮะสำหรับตัวนี้โช้คขึ้นสุดลงสุดครับจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงนะ จุดเชื่อมต่อระหว่างตัวฝาท้ายกับโครงสร้างรถทางหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยโช้คขึ้นสุดลงสุดนะครับตะเข็บต่างๆครับไม่มีริ้วรอยต่างๆเลยนะครับรถสภาพสวยจริง ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะสำหรับตัวนี้นะฮะใครสนใจนะครับรีบติดต่อมาครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดสนิทแบบนี้ครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านหลังไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม นี่คือรถเข้าใหม่สภาพเดิมทั้งคัน เลขไมล์60,000 กิโลถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาสักจุดเลยนะครับ รถสวยมากนะฮะตัวนี้เป็น Honda HR-V eHEV ครับเครื่องยนต์ 1.5 นะฮะได้เป็นตัว RS ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ เลขไมล์นะฮะ60,000 กิโลราคาขาย 869,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 พี่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มครับ ถูกกว่าป้ายแดงไปหลายบาทเลยนะครับ ใครอยากได้นะฮะความคุ้มค่านะทะเบียน 915 กรุงเทพเนี้ยสวยจริงนะครับ สีเทาดำเพชรยนต์มี 1 คัน ถ้าเป็นสีนี้ แล้วก็มีอีกครับด้านหลังนะ แต่จะเป็นรุ่นธรรมดามากกว่านะครับสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ มาดูในเรื่องของภายในกันฮะ ตัวนี้จะออกแบบเป็นภายในโทนสีดำนะครับ เปิดเข้ามานะฮะแผงด้านข้างนะครับประตูจะเป็นแผงสีดำครับ เป็น one touch ครับ เป็นคู่หน้ามาให้แล้วนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนี่มีปุ่มพับกระจกไฟฟ้า ปรับองศากระจกนะฮะ central lock ครับ ปุ่มพับกระจกมีให้ครบครับนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้าจากด้านในนะครับ มีปุ่มต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกใช้นะครับ เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงหน้านะครับแป้นเบรกนะฮะนี่สวยมากนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ต่างๆ ให้ครบเลยเบาะไฟฟ้ามีให้นะครับเบาะหนังเต่งๆตึงๆนะฮะสีดำเดินด้ายด้วยเส้นสีแดงคอนโซลด้านหน้าครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะฮะเป็นผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายนะครับความสะอาดได้ง่ายมากนะฮะใครสนใจคันนี้นะครับรีบติดต่อสอบถามผมเข้ามานะครับนี่สภาพเดิมทั้งคันหน้าจอมีให้ครบนะฮะมา ขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะตัวนี้เป็น push start ให้แล้วนะครับเป็น push start มาให้นะฮะมีในเรื่องของเลขเข็มไมล์นะครับสวยๆเลยนะฮะหน้าจอ MID นะครับเลขไมล์ 1,549 กิโล ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำครับ มีปุ่ม multifunction ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะ ตรงนี้นะครับ สั่งงานด้วยเสียง รับสายวางสายในพวงมาลัยได้ มีฟังก์ชันโหมดต่างๆ ให้เลือกปรับใช้ ตรงนี้เป็น Adaptive ครับ Cruise Control มีมาให้ พวงมาลัยเนี่ยสวยมากนะ เป็นแบบ 3 ก้าน แต่ว่าตรงนี้มีรูตรงกลางนิดนึงนะฮะ ให้จับแบบเนี้ยนะครับ ดีนะครับ สวยจริงนะครับ ออปชันจัดเต็ม ออปชันล้นมากนะฮะ ในเรื่องของหน้าจอครับ มีแบบทัชสกรีนมาให้แล้ว แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกปรับใช้ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ Apple CarPlay Android Auto แน่นอนครับ มีแน่นอนนะฮะสำหรับรุ่นนี้ Air Digital Auto ครับ อุณหภูมิเดี่ยว ไม่ใช่รวมนะ อุณหภูมิเดี่ยวมีมาให้ สามารถกดออโต้ใช้งานได้ถัดมาด้านล่างตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของนะฮะ มีช่องเสียบ USB 2 ช่องชาร์จแบตได้หรือนะฮะ ใครจะชาร์จเป็นแบบที่ชาร์จไร้สายตรงนี้ก็มีให้นะครับ เกียร์ ออโต้นะฮะมีให้ครบแบบถุงมีมาให้แล้วนะ ในเรื่องของด้านนี้นะครับ ช่องเก็บของช่องวางแก้วมีมาให้ แล้วก็กุญแจนะครับ เจ้าของเดิมค่อนข้างดูดีดูแลดีนะฮะใส่เคสมาให้เรียบร้อยจะเป็น keyless แบบนี้นะครับ มีในเรื่องของ drive mode นะครับ ระบบลงทางลาดชันนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบนะฮะคอนโซลตรงกลางตรงนี้ตกแต่งสวยตรงนี้หุ้มหนังนะครับ soft touch soft touch เลยนะครับ มีในเรื่องของตัวด้านล่างเนี่ยเขาเรียกว่าช่องเก็บของคู่มือสำเนารถอยู่ครบนะครับเสา A ด้วยความเป็นสีดำแบบนี้ ได้ในเรื่องของทรงสปอร์ตนะ มีแอร์แบ็กอยู่ในเสาเบาะหนังเนี่ยทรงดีเลย เต่งๆตึงๆนะครับเบาะหนังทรงดีเต่งๆตึงๆนะฮะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อมานะครับแอร์แบ็กในเสานะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติคันนี้มีให้ครบนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมม่านบังแดดมีไฟส่องสว่างให้นะสองฝั่งเลยนะครับ นี่คือตัว RS ตัวท็อปนะฮะตัวท็อปท็อปเลยนะ ตัวนี้หลังคาแก้วนะฮะมีหลังคาแก้วให้แล้วนะฮะเปิดม่านปิดม่านได้ง่าย ๆ แบบนี้นะฮะเปิดม่านปิดม่านได้ง่าย ๆ ใครสนใจนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมา ด้านหลังก็กว้างมาก กว้างมากนะฮะสนใจรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ โทรมาที่ 0825713369 เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังแล้วก็ดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้านะฮะคันนี้เครื่องยนต์ 1.5 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะสภาพเดิมทั้งคันนะครับ มาดูภายในด้านหลังนะฮะตัวนี้มีแอร์ตอนหลังให้แบบนี้ครับ พร้อมกับช่องเสียบแบตนะ ด้านล่าง USB นะครับ มีให้ครบ ด้านหลังก็กว้างมาก ผมชอบตรงไหนรู้ไหมเนี่ยนะฮะมันมีในเรื่องของตัวพวกนี้ครับ หลังคาแก้วนะ สวยจริงนะครับ ตัวนี้ Honda HR-V eHEV นะครับ เลขไมล์60,000 กิโล ราคาดีมากๆ ใครสนใจนะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 869,000 บาทครับ เลขไมล์60,000 ฟรีดาวน์นะฮะ ผ่อนอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้น พี่ได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะ เดี๋ยวมาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากันครับ เปิดเข้ามาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากันครับนะฮะเครื่องยนต์ 1.5 ของ Honda เนี่ยถือว่าแรงเอาเรื่องนะมันค่อนข้างที่จะเสถียรนะฮะตัวนี้ประมาณ 106 แรงม้านะครับห้องเครื่องสวยมากรอยน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะคุณดูก่อนนี่ฟังก์ชันนะครับสายเดินแบบสวยงามนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คให้ถ้ามันเกิน2ปีผมเปลี่ยนให้เลยแต่ถ้า TC ไม่ถึงเปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่ถ้า CC ถึงผมรับประกันให้3เดือนนะครับสวยจริงนะครับมาดูจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานฮะซัพพลายเออร์รุ่นนี้เขาใช้ของสแตนเล่อยู่นะครับแล้วก็คานบนหม้อน้ำนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบแบบนี้สภาพเดิมทั้งคันนะฮะนี่สแตนเล่ชัดเจนนะครับแล้วก็แก้มข้างฮะหัวน็อตทุกอย่างเลยนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆอยู่ครบแบบนี้ใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มค่านะครับโทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 นะฮะยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับนี่สนใจทักมานะครับดูในเรื่องของโครงสร้างกันที่เม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้แล้วก็มีกล้องหน้าเนี่ยเขาเดินสายกล้องหน้าไว้ให้แล้วนะแล้วก็เรียงกันเป็นตับครับประกบกัน3แผ่นนะยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะฮะ1 2 3ชัดเจนนะเราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะฮะว่าตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำ จมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะด้านข้างไม่เปลี่ยนนะครับด้านข้างไม่มีเปลี่ยนมาป้ายคำเตือนลมยางหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะสภาพเดิมทั้งคันนะด้านนี้เช่นเดียวกันนะจะให้ดูในเรื่องของนี่นะครับเม็ดองเม็ดอาร์ครับรถสวยพร้อมใช้คีบ robot นะฮะจะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะอันนี้ก็มีมาให้นะครับด้านหลังกว้างมากนะครับใครอยากได้คันนี้ไปคุณดูไฟ light guiding ก่อนนะครับ light guiding คันนี้นะฮะเส้นสายเนี่ยนะครับซ้ายไปขวาแบบนี้มันสวยมากนะครับมันสวยจริงกลางคืนเนี่ยยิ่งเห็นชัดนะยิ่งเด่นชัดเลยนะถ้าเป็นกลางคืนนะครับท่านใดถ้าอยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะฮะโทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะจุดเชื่อมต่อนะฮะฝากระโปรงฝาท้ายนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยนะโช้คขึ้นสุดลงสุดครับนะฮะเหลี่ยมสันไม่มีบิดเบี้ยวตะเข็บต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวฮะ ไม่แตกไม่ร้าวสภาพเดิมทั้งคันใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะครับยังไงก็คุ้มน้องป้ายแดงเลยนะครับน้องๆป้ายแดงนะครับ คลิป robot นะฮะมีทุกจุดนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของล็อกเด็กครับที่ไม่สามารถเปิดจากภายในได้นะฮะสำหรับจุดนี้นะครับถ้ากดล็อกเข้าไปเนี่ยภายในเปิดออกไม่ได้นะตรงนี้นะครับใครสนใจนะรีบเข้ามาดูได้นะตัวนี้นะฮะนี่เปิดเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ มีในเรื่องของสปอตเมตอาร์ครับเรียงเป็นตับแน่นอนครับรถสวยเดิมทั้งคันนะครับเดิมทั้งคันพี่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะฮะภายในสวยสะอาดสะอ้านได้ไปจบๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับเป็น Honda 1.5 eHEV นะครับ Honda HR-V นะพี่ได้คันนี้ไปแบบสวยเลยนะครับตัว RS ตัวท็อปสุดหลังคาแก้วมีให้ครบแล้วใครสนใจคันนี้รีบติดต่อหาผมครับโทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ parnpi1992 ครับนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนี่คือน้องที่แบบว่ามาตรวจเช็ครถให้นะครับก็คนนี้แหละครับตรวจเช็ครถให้274รายการนะครับก็จะมีการเคาะอย่างนี้แหละฮะนี่เขาเรียนมานะครับใครสนใจนะครับรีบติดต่อมา Honda HR-V 1.5 eHEV ตัว RS ตัวท็อปสุดครับขาย 859,000 บาทฟรีดาวน์นะฮะผ่อนอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจที่ถ้ามาใหม่แค่ 60,000 สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ